พี่ๆท่านที่กำลังตามหารถปีใหม่ไมล์น้อยอยู่ไม่ควรพลาดคันนี้เลยกับเจ้า Toyota Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง Entry คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด และไมล์แค่ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตร เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันห้าร้อย บาท ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ต่อเดือนจบ คันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักติดตั้งก็เป็นไฟคู่หน้าแบบฮาโลเจน และคันนี้ได้ล้อแม็กมาเป็นขอบ สิบห้า นิ้วรัดมากยางปี ยี่สิบสาม ได้มาเป็นดิสหน้าคู่กระจกข้างของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถ ส่วนด้านในของเขาคุมโทนเป็นสีดำได้มาเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยแอร์แบ็กสองใบ เครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานใช้งานได้ปกติแอร์ออโต้เกียร์ออโต้คันนี้ได้มาเป็นเบาะผ้านะสนใจคันนี้ไปดูคลิปตัวเต็มกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขาสองนะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถสวยๆเลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน ทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด เอ น้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับ วันนี้น้องมีรถมานำเสนอหนึ่งคันกับเจ้า Toyota Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง Entry คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด และเลขไมล์อยู่แค่ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตร บอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ติดตั้งเป็นไฟคู่หน้าแบบฮาโลเจนและกระจังหน้ามาเป็นสีดำนะครับผมมาพร้อมกับทะเบียน สามเจ็ดสี่สี่ นะโลโก้ชัดเจนนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะคันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวรับการโครงสร้างไม่มีการกลับสีกรอบใหม่พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะครับผมคันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะรัดมะขยางปี ยี่สิบสามจะบอกเลยว่ายางเส้นใหม่มากนะผมใช้งานได้ปกติแน่นอนได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะคันนี้นะครับผมเราการโครงสร้างไม่มีการกลับสีกรอบใหม่พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะเบ้าโช้คของเขาไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มนะครับผมน้องเช็คมาให้หมดแล้ว คันนี้ได้มาเป็นรถปี ยี่สิบ เอ็ด นะครับผมกับไมล์แค่ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันห้าร้อย บาทขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทออกรถเดียวจบคันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยเลยส่วนด้านในของเขาคงโทนเป็นสีดำนะครับแล้วมาเป็นเบาะผ้านะผมกำมะหยี่นะตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดและคันนี้ได้พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะผมเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้นะผมเครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานใช้งานได้ปกตินะคันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะผมหัวเกียร์ของเขาไม่มีการลอกล่อนเลยนะได้เกียร์เป็นแบบคาดบันไดนะผมเบาะผ้าตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดแล้วมาเริ่มมาจากหัวน็อตเสา เอ นะผมดูหัวน็อตสวยๆเลยนะสีแต้มจากโรงงานยังอยู่เลยผมรับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะพี่ๆซื้อไปนะครับผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะน้องรับซื้อคืนในจำนวนนะครับแผ่นเพจนะครับผมไม่มีละอองทรงละอองสีติดนะหัวน็อตเสาบีสวยๆแบบนี้เลยนะครับแผงประตูนะครับผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะผมเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทออกเนื้อจบไม่ต้องมีคนค้ำด้วยก็ร่วมนะคันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอใหม่พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะด้านหลังของเขาบอกเลยว่าโคตรกว้างพี่นั่งกัน สามสี่ คนแบบสบายๆแน่นอนนะครับผมถ้ามันเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดนะ และแผงประตูของเขาผมไม่มีริ้วไม่มีรอยให้เห็นเลยนะ หัวน็อตเสาบีสวยๆเลยผมไม่มีการขับเยียแน่นอน น้องกล้าการันตีแค่รับการโครงสร้างนะ ไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับที่พี่ซื้อไปนะ สามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย หากมีเหตุการณ์ที่เหมือนที่น้องพูด น้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมแผงประตูของเขานะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยให้เห็นเลยนะผมตอนรถเจ้าคันนี้นะ ฟังเพลงสบายๆแน่นอนล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะคันมากระยางปี ยี่สิบสาม นะครับผมบอกเลยว่าใช้งานได้แบบยาวๆแน่นอน คันนี้ได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะด้านหลังเป็นแบบดำนะครับผมและโครงสร้างเขาเดิมๆแน่นอนครับผมไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอน ส่วนตัวเสาอากาศนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนไม่ชอบแบบนี้นะ น้องสามารถเปลี่ยนเป็นครีบปลาฉลามให้ได้นะผมถ้าสนใจคันนี้นะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับผมสามารถติดต่อหาน้องได้เลยที่เบอร์โทรนะ หรืออยาก add ไลน์มาสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้นะผมเดี๋ยวน้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะไฟท้ายของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี โลโก้ชัดเจนนะผมโลโก้เป็นแบบโครเมียมนะสำหรับเจ้าคันนี้นะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาสองจุดนะผมแล้วก็มีไฟทับทิมติดตั้งเดิมๆมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ได้เป็นไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานแน่นอนครับผมเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะครับผมที่พี่ซื้อไปนะสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย ส่วนห้องเก็บสัมภาระของเขานะน้องบอกเลยโคตรกว้างพี่สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่สองใบสามใบได้แบบสบายๆแน่นอน และคันนี้มีแผ่นกันรอยมาให้เรียบร้อยเลยนะ ส่วนอุปกรณ์ฉุกเฉินของเขานะผมอ่าถ้าเป็นสมัยใหม่นะพี่จะเป็นเครื่องปั๊มลมกับน้ำยาเติมลมนะผมใช้งานได้ปกตินะ น้องกล้าการันตีโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะรางน้ำของเขาเดิมๆจากโรงงานนะผมเม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะแต่คันนี้ได้กระจก part เดิมมาทั้งคันแน่นอนนะครับผมนี่แผงประตูสวยๆแบบนี้เลยผม ฝาท้ายหลังนะ หัวน็อตไม่มีการขับเยื่อนเลยนะครับผมน้องกล้าถ่ายให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะแต่คันนี้มีแผ่นกันความร้อนมาให้เรียบร้อยเลยรูระบายอากาศกลมๆแบบนี้เลยนะผมถ้าเกิดพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์เสรีไทย เก้าสิบห้า นะผม เปิดทุกวันนะตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะครับ ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับผมเราเดิมๆทั้งคันนะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอน น้องกล้าการันตีการรับประกันโครงสร้างนะ สามารถเข้ามาทดลองขับกันได้นะผมเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ เปิดทุกวันนะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับผม คันนี้น้องบอกเลยออปชั่นจัดมาเต็มนะ และมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาทั้งหมด สอง จุดเรียบร้อยเลยนะผม อันนี้คือติดมาจากเดิมๆจากโรงงานนะครับผมไม่ได้ติดเพิ่มนะนี่ ไฟท้ายเดิมๆนะครับผมไม่มีการอ่ากลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับผมเหลี่ยมสันตัวคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะคันนี้ได้มาเป็นสีเทาดำนะผมกับราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะสำหรับเจ้าคันนี้นะได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วรัดมากระยางปี ยี่สิบสาม นะครับได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะด้านหลังเป็นแบบดำนะครับผมบอกเลยว่าแค่นี้ก็เหลือเฟือแน่นอนนะครับผมรถเรารับประกันโครงสร้างนะ ไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับพี่พี่ซื้อไปนะไว้วางใจกับบริษัทรถยนต์แน่นอน บริษัทรถยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะรถทุกคันเราคัดเข้ามานะครับผมมีแต่รถเกรด เอ เข้ามาขายนะ แผงประตูของเขานะผมบอกเลยว่าไม่มีริ้วไม่มีรอยแน่นอน และหัวน็อตเสาบีของเขานะน้องกล้าการันตีเลยว่าไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนด้านในของเขาคุมโทนนะเป็นสีดำนะ ได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะ ตึงๆฟูๆเลย ไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดนะ แผงประตูเดิมๆนะครับผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย แต่คันนี้ได้หัวหมอนมาทั้งหมด สาม จุดนะ แบบนี้เลยนะครับผมเบาะผ้าตึงๆฟูๆเลยนะ ไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดให้เห็นเลยนะครับผม และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะ หากรถมีปัญหาอะไรนะผมสามารถติดต่อหาน้องได้เลยเดี๋ยวน้องดูแลให้ฟรีนะผม เรามีรับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก และยังมีการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับผมบอกเลยว่าปลอดภัยสูงแน่นอนนี่ออปชั่นต่างๆจัดมาเต็มนะผมมีเซ็นทรัลล็อกมาให้กระจกข้าง ได้เป็นแบบพับไฟฟ้านะนี่แล้วก็นี่นะผมหัวน็อตเสาเอของเขานะ ไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนนะครับผมน้องก็การันตีการรับประกันโครงสร้างนะ กับคันนี้นะผมกับเจ้า Toyota Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง Entry นะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะ บอกเลยว่าโคตรสวยพี่สำหรับเจ้าคันนี้นะแล้วมันเป็นสีเทาดำนะครับผม แล้วก็หัวน็อตเสาบีของเขาไม่มีการขยับเขยื้อนแบบนี้เลยนะ หัวน็อตสวยๆเลยนะถ้ามันเป็นเบาะผ้านะผมเบาะผ้ากำมะหยี่นะ ตึงๆฟูๆเลย ไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดนะ คันนี้ได้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลย แล้วพวงมาลัยของเขาไม่มีการลอกล่อนเลยนะ คันนี้ได้แอร์แบ็กมาสองใบนะ บอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่นี่ ไม่มีริ้วไม่มีรอยให้เห็นเลยนะครับผมพวงมาลัยของเขานะยังสวยๆอยู่เลย คันนี้ไมล์แค่ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเองนะผมบอกเลยว่าไมล์โคตรน้อยพี่ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขาเป็นแบบแอนตาล็อกนะครับผมเป็นแบบเข็มนะ และเลขไมล์แค่ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรจริงๆนะครับผม เครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานใช้งานได้ปกตินะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม และแอร์เป็นแบบระบบออโต้นะ มีไฟผ่ามงผ่าหมากมาให้เรียบร้อยเลยนะผม และคันนี้ได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับผม มีที่วางแก้วน้ำมาทั้งหมดสองจุดนะ เบรกมือแบบปกตินะ คันนี้ได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะผมลายสวยๆแบบนี้เลยผมก็ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะผมสนใจคันนี้อยากเข้ามาเป็นเจ้าของนะเซอร์ว่าอยากเข้ามาทดลองขับได้ผมเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ เปิดทุกวันนะ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะ สนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลย หรือว่าสามารถเบอร์นี้สามารถแอดไลน์หาน้องได้นะผมเดี๋ยวน้องส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้นะ แผ่นกันความลงความร้อนมีให้นะครับผมแล้วก็ไฟส่งผ่ามงผ่าหมากใช้งานได้ปกตินะ กับเจ้า Toyota Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง Entry คันนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรสวยพี่ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ หกพันห้าร้อย บาทนะพวงมาลัยของเขาเป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยแอร์แบ็กสองใบนะสำหรับเจ้าคันนี้นะผม และคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบปกตินะ ใช้งานได้แบบสบายๆแน่นอนนะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะ อัตรากินน้ำมันอยู่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรนะครับผมบอกเลยว่าโคตรประหยัดพี่ และที่สำคัญคันนี้ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะผมรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะผมไฟคู่หน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะเหลี่ยมสันตัวและคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มรอยไฟของเขาไม่มีรอยแตกเลยหรือว่ารอยร้าวให้เห็นนะผมโลโก้ชัดเจนนะมาพร้อมกับทะเบียน ส มเจ็ดสี่สี่ นะผมพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะเบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะเสรีไทย เก้าสิบห้า เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะผมหัวน็อตบนฝากระโปรงนะไม่มีริ้วไม่มีรอยให้เห็นเลยนะผมไม่มีการแขบเพี้ยนแน่นอนรูระบายอากาศกลมๆเลยผมเม็ดโอเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆเลยนะกับเจ้า Toyota Yaris ATIV นะผมคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทออกโรงเรียนจบไม่ต้องมีคนค้ำและคนกู้ร่วมแต่คันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวรับการโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะรูระบายอากาศกลมๆนะผมเม็ดองเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆเลยนะแล้วหัวน็อตทั้งสองข้างไม่มีการแขบเพี้ยนแน่นอนน้องกล้าการันตีการรับประกันโครงสร้างนะหัวน็อตนะผมเบ้าโช้คนะเม็ดองเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยผมแก้มทรงแก้มซ้ายนะไม่มีการแขบเพี้ยนแน่นอนและเบ้าโช้คของเขานะไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มนะครับผมฟันลงฟันไหลไม่มีให้เห็นนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมคันนี้เปิดราคาที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะสนใจคันนี้อยากเข้ามาเป็นเจ้าของนะเบอร์โทรด้านล่างเลยหรือว่าสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะก่อนส่งมอบรถทุกครั้งเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะหากแบตเตอรี่น้องเช็คแล้วว่ามันไม่ได้คุณภาพน้องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมหรือว่ารถมีปัญหาอะไรสามารถติดต่อหาน้องได้เลยเดี๋ยวน้องดูแลให้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถที่โคตรสวยและน่าใช้มากกับเจ้า Toyota Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง Entry คันนี้ไปได้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด นะและเลขไมล์อยู่แค่ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรกับราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะสนใจคันนี้อยากเป็นเจ้าของทักมานะครับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย